อาอิ๋ง Youtube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าเมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิงอินทผลัมของอาอิ๋งจ้า กำลังแตกจันจ้าเมื่อนี้ กำลังแตกจันจ้าดีใจแห้งจ้าดีใจหลายอินทผลัมของปีนี้จ้า ปีหกสี่เนาะจ้า เริ่มแล้วจ้าเริ่มแล้ว อันนี้อันนี้ก็สิมีต้นนี้ก็เริ่มเห็นอยู่หนึ่งจันน้อยๆหนึ่งจันสองจัน สามจัน สามจันน้ำกันจ้านี่นี่ จ้าเมื่อนี้ปีผลผลิตนะจ้าต้นนี้ก็เพิ่งเป็นปีแรกนะจ้าว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะจ้าก็มารอลุ้นกันนะจ้า เนี่ยอันตรงนี้ก็ ติดจันน้ำคือกันจ้านี่ แตกจันแต่แต่ต้นนี้พ่อบ้านบอกว่าสิเป็นตัวผู้จ้านี่ เริ่ม ปีแรกคือกันจ้าปีแรก เริ่มเริ่ม อันนี้อันนี้บานไปแล้วพ่อบ้านก็ปล่อยไปก่อนจ้าสิรอเอาจันต่อไป ก็สิมาเก็บไว้ถ้าผสมเกสรนะจ้า อันนี้พ่อบ้านบอกว่าเป็นตัวผู้จ้า นี่ดีใจแล้วจ้าผลผลิต อันนี้เองก็ได้มาเตรียมการไว้แล้วเด้อจ้าว่าสิได้ใส่ฝุ่นแล้วก็ใส่ปุ๋ยจ้า นี่ ก็มาเฮ็ดเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วจ้านี่หลุม อ่าตรง ตรงโค่นตรงเงาของอินทผลัมนะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมา มาอัปเดตนะจ้ามาอัปเดตอินทผลัมของอาอิงจ้า ปีหกสี่จ้าเริ่มให้ผลผลิตแล้วจ้า อันนี้ก็หนึ่งต้นที่สามจ้า ต้นที่สาม อันนี้บ่ทันได้ออกจัน ผ่านไปจ้าอันนี้ผ่านไปแต่ว่าก็สิดูแล ใส่ปุ๋ยบำรุงดินคือเก่านั่นแหละจ้า ปลูกพร้อมกันจ้าก็อาจสิมีต้นสมบูรณ์แล้วก็บ่สมบูรณ์นะจ้า ต้นนี้ก็ แตกยอดใหม่แตกยอดอยู่จ้า ก็สิได้มาดูแลบำรุงไปพร้อมๆกันจ้าเตรียม เตรียมเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วจ้า อ่าต้นนี้คือกันจ้าต้นนี้คือกัน ออกจันแล้วจ้านี่เห็นปะ นี่ต้นนี้คือกันจ้า นี่กำลังออกจันสามจัน หนึ่ง สอง สามจ้านี่ นี่ ค่ะ ปลูกเป็นแถวจ้านี่ เพราะว่าเฮาบ่มีพื้นที่เฮาก็เลยต้องปลูกไว้ริมๆถนนถนนถนนบ้านของเฮาเองจ้าเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะจ้านี่ ก็เฮ็ดเป็นแถวไว้จ้า นี่ลงสีค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิงไปเบิงอยู่ในสวนพุ่นท่านี่จ้าพุ่นนะปลูกเป็นแถวปะปนกันไปจ้าพุ่นนะ ค่ะข้าไปเบิง อันนี้กระถมที่ไว้จ้าเพื่อเฮ็ดเกษตร ปลูกพืชผักผลไม้นี่แหละจ้า ค่ะอยู่ตรงนั้นก็สิมีอินทผลัมอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นจ้านี่เป็นแถวปลูกอยู่คู่สาเนาะจ้าสิมีสาป่า บ่อป่าจ้าน้ำแห้งลงหลายหลายเติบแล้วจ้าแต่ว่าลึกจ้าลึกลึกหลายเม็ดค่ะ ก็มีปลาเลี้ยงไว้ทะยุทะกินเนาะจ้า บ่อนบอกแบกบอกแบกอ่ะ โอ้ นี่ อินทผลัมก็รู้สึกว่าเห็นแตกจันอยู่จ้าทั้งพุ่น ค่ะอยู่เป็นแถวรอบสาเลยจ้าพุ่นนะ ก็มีรอบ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 สาอ่าเพราะว่าเห็นผลผลิตแล้วเด้อจ้าปีกายนี่ค่ะเป็นตัวเมียอยู่อยู่แถวโซนต้นบักม่วงจ้า สิเป็นลูกออกไอ สงสัยสิเป็นพันธุ์บาฮีสิเป็นลูกออกสีขาวขาว ขาวขาวเขียวเหลืองเหลืองนะคะแซ่บหวานจ้าปีที่แล้วแต่ว่าให้ผลผลิตยังบ่หลายจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเนาะจ้า คุณอยู่ข้างใน บักม่วงกำลังออกดอกคือกันจ้าปีนี้จ้าออกช่อบักม่วงอกล่อง ค่ะ อกล่องเริ่มผลไม้ในสวนเริ่มออกแล้วจ้า เริ่มออกผลผลิตแล้ว จ้า พูดนะ ค่ะปีนี้ ปีนี้ดีใจจ้าผลผลิตของอาอิงก็มีหลายอย่างจ้าในสวน เริ่มให้ผลผลิตค่ะปีนี้จ้า ก็สิเป็นงานหนักจักหน่อยก็สิเริ่มมาตรวจตาเบิงพืชผล ของอ่าตัวเองแล้วเนาะจ้ามีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอาจสิพึ่งปุ๋ยเคมีแด่จ้าเพื่อเพิ่มผลผลิตรสหวานรสแซ่บนะจ้ากับปุ๋ยหมักแด่ ค่ะอินทรีย์เคมีผสมประสานกันไปเนาะจ้าดอกบักม่วงผลบักม่วงก็เกิดเต็มจ้า ปีนี้ก็รุ่นๆอยู่จ้า ดินฟ้าอากาศก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังใดเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ปลาช่อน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 แบกไว้ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งในสวนพุ่นจ้าอินทผลัมกำลังแตกจันคือกันจ้า น่ะนู่นจ้าอินทผลัมของอาอิงก็ปลูกเป็นต้นรู้สึกว่าจะรวมเกือบสามสิบต้นนะจ้าที่ปลูกอินทผลัมของอาอิงในสวนนี่แหละจ้าแต่ว่าก็จะปลูก อ่าอยู่ทุกมุมทุกแจจ้าเพราะว่าเฮาพื้นที่นะจ้าแล้วแต่พื้นที่ก็เลยดูบ่สวยงามบ่ได้เป็นแถวเป็นแนวพอได้ปลูก บ่ได้ อ่าตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิปลูกอ่าในการ ขายเนาะค่ะก็จะปลูกว่าไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนี่จ้าไว้ถ้าเบิ่งได้แง่งนี่แหละค่ะว่ามันสิให้ผลผลิต ดีบ่ค่ะเพราะว่า กะแห่เฮอน้ำเข้าเจ้าไปนั่นน่ะแล้วนะจ้า จ้ะเพราะว่ากะถือว่าเฮอน้ำเข้าเจ้าไปเนาะจ้าเห็นเข้าเจ้าปลูกก็เลยอยากปลูก น้ำเพิ่นก็เลยเกิดมีให้ผลผลิตที่ดีค่ะสมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนี้นะจ้าต้นนี้นะเป็นตัวเมียปีที่แล้วนะออกช่อออกอย่างสวยงามเลยจ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆจ้านี่ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นตัวเมียแล้วก็สิออก อ่าเป็นสีเหลือง เริ่มค่ะต้นก็สวย ค่ะเดี๋ยวสิได้มีการมาบำรุง นี่เดี๋ยวเองก็สิได้มีการมาบำรุงใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเพิ่มความหวานความแซ่บความแตกช่อแตกจันสวยงามเนาะจ้าเดี๋ยวกะมา ติดตามมาอิงคลิปต่อไปเนาะจ้านี่กำลังสิแตกจันเห็นบ่นี่จ้า แตกจันขึ้นมาแล้วจ้า จักจัน สาม เห็นแล้วจ้ากำลังแท่งจันเล็กๆขึ้นมาแล้วจ้านี่ เออมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมต้นอินทผลัมของอิงก่อนนะจ้าดีใจแห้งจ้าเพราะว่าเป็นหลายต้นจ้าผู้น่ะอีกต้นนึงจ้าผู้น่ะ ต้นนี้ก็แท่งยอดดีอยู่จ้าแต่ว่าพระท่านน่ะแท่งจัน อ่าความสมบูรณ์อาจจะบ่เพียงพอนะจ้า ต้นน้อยอยู่จ้าผู้น่ะเดี๋ยวไปเบิ่งต้นพุ่นอีกจ้านี่ไปเบิ่งต้นพุ่นอีกเนาะเนี่ยจ้าเดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ สิได้มาดูแลอันนี้ก็ต้นมะนาวสิได้มาดูแล อ๋อนี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็แท่งจันเป็นปีแรกนะคะ อ๋ออันนี้อีกแล้วนี่เห็นบ่จ้าอันนี้อีกแล้ว แต่ว่ามองสภาพเบิงสงสัยสิเป็นตัวผู้พอดีเลยจ้านี่ตัวผู้ละกับตัวเมียเป็นจันแท่งจันออกมาพร้อมๆกันก็สิได้มีการผสมเกสรพอดีเลยจ้า อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นนะคะอีกหนึ่งต้นจ้าอินทผลัมของอาอิงค่ะติดจันอุ้ยปีนี้นะ รวมรวมคิดว่าจะเป็นซิปจ้าเป็นซิปต้นเลยแหละออกจันอินทผลัมปีนี้จ้ากะมาล่อรุ่นมาล่อติดตามเลยจ้าว่าผลผลิตอินทผลัมของอาอิงปีนี้สิเป็นจังใดเนาะจ้าค่ะเบิ่งดูค่ะอินทผลัมอยู่ตรงพุ่นตรงพุ่นตรงพุ่นค่ะ ค่ะอยู่ตรงพุ่นตรงพุ่นออกจันเบิดเลยจ้าค่ะอีกส่วนหนึ่งมุมหนึ่งนะจ้าอินทผลัมของอาอิงอยู่ในสวนจ้า ก็ออกจั่นรู้สึกว่าจะเป็นรวมเป็นสิบกว่าต้นพู้นเด้อจ้า ปีนี้ก็เลยดีใจแฮงจ้า เลยมาอัปเดตมาพาท่านผู้ชมมา มาชมก่อนเนาะจ้าว่าอินทผลัมกำลังแทงจั่นออกมาเพียบเลยจ้า ค่ะก็มาติดตามกันต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่ติดตามช่องอาอิ๋ง Youtube มาตลอดเด้อจ้า ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอลาไปก่อนจ้าคลิปนี้จ้า เดี๋ยวมาเจออิงในคลิปหน้าเนาะจ้า ในการดูแลบำรุงใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอินทผลัมเนาะจ้า สวัสดีจ้า